วันนี้ ชาวบ้านห้วยบง มาพัฒนาหมู่บ้าน แล้วก็พัฒนาวัดด้วย การดูแลบ้านเมือง ให้มันสะอาดร่มรื่นน่าอยู่ ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยหรอก บ้านตัวเองไม่ดูแลบ้านตัวเองนะ แล้วใครจะดูแลบ้านตัวเอง บ้านเราไม่สนใจอันนี้ลุงปอกว่า
ว่าหาด้วย
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ บ้านตัวเองไม่ดูแลบ้านตัวเองแล้วจะไปดูแลบ้านใคร อันนี้เบาเคิน ห้วยบงสองคนนี้ <laughs> เป็นเบาเคินหน้าตาก็โอเคจะแต่งงานแล้วคนนี้ <laughs> พัฒนาลวดเนี่ยวันที่สิบแปดได้แบบมาเลยว่ะเชลาบาลามาแล้วช่วยว่าเลยเลยในวีก็ วันที่สิบแปดถึงสิเลยวะ ช่วยเสียกันที่ไหน ช่วยเสียพัฒนาปูเลย เออ ชาวบ้านพัฒนา หรือประกันลำมาซิโกซิชา แล้วไปเลยกี่ไร
ฮะ
ที่ทิ้งแท่นที่ต่อ
โมเดลกู
แท้ก็ว่าเนี่ย
เนาะ
งาฮาเทปกะเคยสิ
แล้วมาด้วยดู